ไปแล้ว
เฮ้ย ๆเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยสิบสามสิบสาม
อย่าบอกนะ
อะไรวะ อะไรวะ อะไรวะ
เฮ้ยไปแล้ว
เราควรให้ใครเฝ้าบ้านระหว่างหมา
<laughs> เฮ้ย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 
เฮ้ย เนี่ย พี่ลีโอไม่ได้หัวข้อ นี้
จะได้จะได้
ขอบคุณมากที่กูไม่ได้อันนี้
พี่รอแล้ว ไม่นี่แล้วถ้าหมดพี่พี่กูลงปรับหมาด้วยฮาเลย
อ้าว ฟุก ฟุกอยู่ฝั่งหมา
ครับ ฝั่งหมา
คุณปืนอยู่ฝั่งแฟนนะครับ
โอ้
อ่าพร้อมแล้ว คุณฟุกเริ่มก่อน เริ่มครับ
ถ้าคุณให้หมาเฝ้าบ้าน คุณได้ยินเสียงอย่างงี้ และโจรจะไม่กล้าเข้าบ้าน
เออโอ้ย
แต่ถ้าคุณเอาแฟนมาที่บ้าน แล้วให้แฟนเฝ้าให้ แฟนก็จะ อย่างงี้ได้ไหม ไม่ได้หรอก แต่พอเมียเข้ามาเนี่ย ถ้าเมียคุณท่าทางน่ากลัว เหมือน มันจะเหมือนอยู่ในสุสานทันที คือมันจะเงียบวังเวง ไม่มีชีวิตชีวา หมาเนี่ยมีชีวิตชีวา หมามันเห่าเรื่อย ๆ เนี่ยสร้างสีสันให้กับคนในบ้าน เห็นไหม พอคุณไม่อยู่หมาก็เห่าไปเรื่อย เห่าไปเห่ามา เห่าใบไม้ เห่าอะไร เขาเรียกว่าหมาเห่าใบตองแห้งไง ใบตองยังแห้งเลย เมียเห่าได้ไหม เมียเห่าให้ใบตองแห้งได้ไหม ไม่ได้หรอก จะบ้าเหรอ ให้หมาเฝ้าอะดีแล้ว หมาเฝ้ามีแต่สีสัน มีแต่ความสนุก มีแต่ความสนาน
ห้า สี่ สาม
นะครับให้หมาเฝ้าบ้านเถอะครับ
สอง หนึ่ง หนึ่งคุณปืนต่อครับ
ผมขอค้านฮะ คุณคิดเหรอครับว่าการที่
เอ้ย
เอาหมามาเฝ้าบ้าน แล้วมันจะดี มันจะมีสีสัน หมาทำกับข้าวไม่ได้ แต่แฟนทำกับข้าวได้ ในระหว่างที่เรา
โอ้โฮ
ออกไปนอกบ้านแล้วแฟนเราเฝ้าบ้าน เขาไม่ได้แค่เฝ้าบ้านอย่างเดียว เขา ก็จะทำอย่างอื่นนอกจากเฝ้าบ้านด้วยอย่างเช่นไปซักผ้ากวาดบ้านถูบ้าน หรือทำอาหาร หรือแม้กระทั่งปอกผลไม้ไม่ว่าจะเป็น แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้มสับปะรดเป็นต้น หรือไม่ฮะบางทีถ้าเกิดขโมยเข้าบ้าน หมามันแค่เห่า แต่แฟนเราไม่ได้เห่าอย่างเดียว เขาสามารถโทรไปแจ้งตำรวจได้ว่ามีขโมยเข้าบ้าน
เออ
หรือไม่เขาก็สามารถต่อสู้กับโจรได้ถ้าแฟนของคุณมีทักษะการต่อสู้ศิลปะป้องกันตัวที่เก่งพอ หรือบางทีเขาถ้าเขาไม่เก่งเรื่องศิลปะการต่อสู้เขาสามารถหาข้าวของที่มีอยู่ในบ้านปาใส่โจรเปี้ยงป้างเปี้ยงป้างโจรหัวแตก และ เมื่อตำรวจมาเขาสามารถ
หมดเว
ตรวจ ดี เอ็น เอ จากเลือดเพื่อหาโจรคนนั้นได้
อ่า อย่าโอเคหมดเวลาครับ มา หมานะครับ
ครับ
ไป
ถึงแม้ว่า หมาของผมจะทำอาหารไม่ได้
อ่ะ
แต่หมาของผมสามารถเป็นอาหารได้
ฮะ
แฟนคุณเป็นอาหารได้ไหม มีคนกินเนื้อหมานะ <chuckles> แต่ไม่มีใครกินเนื้อแฟน
อ่ะ
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าแดกหมาที่นี่
ไอ้เหี้ยเป็นเวแดกคนละ
เวลาหมาเนี่ย เวลาหมามัน เวลา ม ช่วงปีใหม่เนี่ย หมามันจะเห่า <humming> หมามันเทศ มัน หมามัน Happy New Year ให้ หมามัน Happy Birthday สองพันสิบสี่ ได้
จะ
หมามันเห่าต้อนรับปีใหม่ได้ แต่แฟนน่ะมัน แต่แฟนต้อนรับปีใหม่ไม่ได้ เพราะว่าแฟนมะ เขาจะเล่นแต่มือถืออย่างเดียว เขาไม่มา Happy Happy Birth Happy New Year Happy New Year กับเราหรอก เนี่ยแล้วคุณบอกว่า อะไรนะ ปาของใส่เงี้ย แฟนคุณโทรแจ้ง หนึ่งเก้าหนึ่ง แล้วแฟนคุณกัดโจรได้ไหมล่ะ เออ หมาผมอะกัดโจร แล้วมันยังให้พิษสุนัขบ้า แฟน แฟนสามารถกัดแล้วให้พิษแฟนบ้าได้ไหม
เออ โอเค พอ
ไม่ได้หรอก
คุณปืน พร้อม ไป
ถึงแฟนผมจะกัดโจรไม่ได้แต่เขาสูบบุหรี่ได้
เฮ้ย
เขาสามารถ
เอาว่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เขาสามารถอาศัยควันบุหรี่เพื่อใช้ล่อโจรแล้วหลอกให้โจรดูดบุหรี่เป็นเพื่อน
เฮ้ย
และแน่นอน
นี่แหละ ดูดบุหรี่ให้
เมื่อแฟนของคุณสามารถหลอกให้โจรดูดบุหรี่ไอ้โจรคนนั้นมันก็จะเป็นโรคมะเร็งปอดเป็นถุงลมโป่งพองและตายในที่สุดแต่หมามันชวนโจรสูบบุหรี่ไม่ได้เพราะหมามันมันเอาแต่กินอาหารและถ้าเกิดโจรมันขโมยหมาไปเป็นอาหารคุณคิดเหรอว่าไอ้หมาตัวนั้นมันจะอยู่กับคุณตลอด
อืม
และที่สำคัญ
ห้า ห้าแล้ว ห้าแล้ว
ถ้าแฟนของคุณไม่สูบบุหรี่แล้วโจรสูบบุหรี่แฟนของคุณสามารถขโมยไฟแช็กของโจรเอามาเผาโจรให้ตายคาที่ได้เหมือนกันครับ
โอเคครับ มาต่อนะครับ หมานะครับ ไป
หมาผมไม่เคยสูบบุหรี่ หมาผมเลยไม่เป็นมะเร็งปอด แต่แฟนคุณชอบสูบบุหรี่ แฟนคุณเลยเป็นมะเร็งปอด ตายก่อนหมา
เฮ้ย
เกมสร้างสุกุมาแล้ว
นี่สวัสดีครับผมบอย
มันคือ
โอ้ยโอ้ยสวัสดีครับ
หมาเป็นสัตว์ เป็น animal เหมือนกับสมัน แต่สมันสูญพันธุ์ก่อน หมามันยังอยู่ได้จนตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์จนถึงตอนนี้ แฟนคุณเพิ่งเกิดมาไม่กี่ปี มันสามารถเฝ้าบ้านดีกว่าหมาได้ยังไง รู้ไว้ด้วย แล้วคุณคิดเหรอ ว่าแฟนมันจะเป็นเพื่อนกับโจรได้ คุณเพิ่งบอกไปว่าแฟนคุณจะแจ้ง หนึ่งเก้าหนึ่ง อยู่ๆแฟนไปสูบบุหรี่กับโจร ทำไม หมาต่างหาก หมาไม่สูบบุหรี่ หมากัดโจร แล้วมันให้พิษสุนัขบ้ากับมัน หมามัน friendly และหมาไม่เป็นมะเร็งปอด
หมดเวลาครับ
ย้ำจังวะ
คุณปืนแฟนดีกว่าหมา เริ่ม
คุณรู้จักแฟนของบางคนน้อยเกินไปแฟน
อืม
คนฮะบางทีเขามีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นมิสยูนิเวิร์ส เขามีทัศนคติที่ไม่เหมือนใคร
อืม อืม
เขาสามารถใช้วาทศิลป์ในการพูดจาหว่านล้อมให้ โจรเหล่านั้น เชื่อในตัวเขา เขาสามารถ ใช้มารยาหญิงหลายร้อยพันหมื่นแสนล้านเล่มเกวียนเพื่อหลอกล่อโจร ให้มาเป็นพวกกับเขาได้และเราสามารถหลอกโจรให้ตายใจว่าเราไม่เป็นพวกเดียวกับเขาแล้วหลังจากนั้นเราค่อย รวบหัวรวบหางเอาตำรวจมาจับเขาอีกที ในขณะที่หมาของคุณไม่ได้มีวาทศิลป์พูดภาษาคนก็ไม่ได้แล้วเขาจะหว่านล้อมโจรได้อย่างไร เขาจะจัดการกับโจรได้อย่างไร และเขาจะโทรหาหนึ่งเก้าหนึ่งเพื่อมาจับโจรได้อย่างไร
สอง หนึ่ง มาที่รูปภาพนะครับฟุกไป
เมื่อกี้ผมกำลังโทรไปหาบอสณวัฒน์กับคุณแอนจักรพงศ์ให้ติดติดต่อทางต้นฉบับจัดงาน Dog Universe ให้ผมอยู่
มันไป Dog Universe แล้ว
ใหญ่มาก
รับรองว่าหมาผมต้องยิ่งใหญ่หมาผมจะต้อง grand หมาผมจะต้องเข้าไปในดินแดนหอมหมื่นลี้
โอ้
เวลาตอบคำถามคุณคุณฟังแล้วไม่ลื่นหูเหรอ ถ้าหากว่า หมาจะมีชีวิตที่ดีได้ต้องทำอะไรบ้าง ไม่ลื่นหูกว่าเหรอและที่สำคัญคือ Dog Universe นี้จะก่อให้เกิดอาชีพใหม่คือล่ามแปลภาษาหมา รายได้สูง ห้าหมื่น บาทต่อเดือน
รายได้เยอะด้วยเยอะ
นี่เป็นสิ่งที่รัฐบาลกำลังก่อตั้งและกำลังซุ่มทำอยู่เงียบๆรองจากนโยบายเงินหมื่น
มันไปตรงนั้นได้ไงวะ
คุณไม่รู้หรอก
เอ้า
หมาผมรอบจักรวาลกว่านั้น
โอเคหมดแล้วครับคุณปืนพร้อมไป
ขอโทษนะครับ การที่คุณพูดอะไรแบบนี้มันเป็นสิ่งที่โคตรจะเว่นเวอร์เลยทั้งเงินดิจิตอลทั้งล่ามแปลภาษาหมาที่โอ้โหไม่รู้จะพูดอะไรก็ไม่รู้รวมไปถึง Dog Universe หืมถ้าใครถ้ามันทำได้จริงนะ เดี๋ยวกูเดินไปตบ เรียงตัวเลย
<laughs>
ถ้าทำได้จริงเดี๋ยวกูเดินไปตบหัวเรียงตัวเลยสัส
อย่าใช้ความรุนแรงอย่าใช้ความรุนแรง อย่าใช้ความรุนแรงอย่าใช้ความรุนแรง
มึงไปตบ
ผมพูดตรงนี้
มึงไปตบนวัดไหนเหี้ย
เหี้ยนะว่าผิดอะไร
ผมพูดตรงนี้ คุณจะเอาอะไรมาพูดก็เชิญแต่การที่มีแฟน เป็นคนเฝ้าบ้านให้มันก็ยังดีกว่าเพราะถ้าเกิดเพื่อนของเขาอกหักแล้วแฟนของคุณยุให้เขาเลิกกับแฟนคนของเขาแล้วเขาเดินมาขอคืนดี แฟนของคุณก็จะกลายเป็นหมาในทันทีในขณะที่เพื่อนของแฟนคุณมันก็จะเป็นควายเพราะยอมโง่ให้แฟนคนนั้นมันหลอก
อืม เอาฟุกปิดท้ายพร้อม ไป
แต่หมาไม่เคยยุใครให้เลิกกันนะครับ คุณต้องรู้ตรงนี้ไว้ด้วย แฟนคุณมีคำพูดสามารถยุกันได้เมื่อไหร่ก็ได้ แต่หมาผมได้แค่เห่า มันพูดให้ยุให้เลิกกันไม่ได้ เนี่ย คุณธรรมของหมา หมามันไม่เที่ยวกลางคืน หมาผมอยู่แต่บ้าน หมาผมจะออกไปแบบทอมทอม where you go last night อ้าว I love เมืองไทย I like ผัดผง ไม่มี หมาผมเป็นคนดี หมาผมดีมาก แสนดีที่หนึ่ง สามารถเฝ้าบ้านได้ตลอด หมาผมดีมาก หมาผมไม่เคยสร้างความร้าวฉานให้ใคร เพราะฉะนั้นถ้าจะเอาหมาไปเฝ้าบ้าน ผมกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ใครเลือกหมาไปเฝ้าบ้าน ถือว่าเทสดีมากๆครับ เอาแฟนไปเฝ้าบ้านมีแต่ความวุ่นวายครับ แฟนขโมยเงินออกเราออกไปเมื่อไหร่ตอนไหนก็ได้
เก้า แปด
แต่ว่าหมาไม่เคยขโมยเงินครับ ถ้าหมาขโมยไปแล้วหมาจะเอาไปใช้ซื้ออะไร
ห้า สี่ สอง
ฝากตรงนี้ด้วยครับ
หนึ่ง
ขอบคุณครับ
หมดเวลาครับ คุณปืนครับ เริ่ม
ผมสรุปตรงนี้นะ หมามันไม่ขโมยเงินของคุณแต่มันขโมยข้าวของคุณได้ คุณผู้ชมรู้ไหมครับสมัยก่อนตอนนั้นผมอะไปกับแม่ซื้อ เค เอฟ ซี แล้วพอซื้อกลับมาที่บ้านรอไปเลยฮะรอจนกว่าน้องสาวผมจะกลับมาจากโรงเรียน หารู้ไหม มันมีหมาตัวหนึ่งผมก็จำไม่ได้มันขโมยไก่ไป ทุกวันนี้ ถึงแม้ว่าหมาตัวนั้นจะไม่อยู่แล้วแต่ตอนนี้ที่บ้านผมต้องเลี้ยงหมาถึงสามตัวและแมวอีกสามตัว ซึ่งตัวผมนั้น ชอบแมวมากกว่าหมาผมไม่รู้ การที่แฟนผมมาเจอกับสิ่งที่คอนทราสต์ระหว่างหมากับแมวเนี่ยมันจะเป็นยังไง ผมก็เลยอยากจะบอกแฟนคนนั้นว่าไม่เป็นไรนะอดทนจนกว่าจะแลน หมาหมาเข้าใจไหมไม่รู้แต่ให้รู้ถ้าเราได้แฟนที่เข้าใจเราอย่าง ถึงที่อย่างลึกซึ้ง ชีวิตก็น่าจะไปได้อย่างดีแน่นอนจริงๆผมไม่ได้สรุปว่าหมาหรือแฟนอะไรจะเฝ้าบ้านได้ดีกว่ากันแต่มันอยู่ที่ตัวคุณฮะว่าคุณไว้ใจ หมากับแฟนมากน้อยแค่ไหนแค่นั้นเองครับ
อืม โอเคครับ ขอบคุณครับจบเรื่องครับ
อ่ะ อ่า อ่ะ
โคตรมัน
อ่ะโทษนะครับโทษนะ
ไอ้เหี้ย